สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาอยู่กับช่องบ่าวแอน้อยคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สิพามา ย่างสะพานใหม่จังหวัดชลบุรีเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ ตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้องเห็นแบบ บรรยากาศมันงามแต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นตะเว็นหรอกเนาะเพราะว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่แบบ บรรยากาศมันดีเนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้ได้เลิกงานไวแน่ได้เลิกงาน หกโมงเนาะก็ได้ออกมา ย่าง เด่นบอล อันนี้นี่มันสิเป็นริมทะเลเนาะ เป็นริมทะเลแล้วก็สิเป็นสะพานเลียบทะเลไปมื้อนี้ก็ ลองมาย่างหลินเบิ่งบ่ได้มาหลายมื้อแต่บรรยากาศดีดีพี่น้องเดี๋ยวสิพาย่าง ชมวิวชมบรรยากาศเบิ่งแถวนี้เนาะ โอ้ย เบิ่งวิวข้างหลัง ตอน ตอนนี้น้ำน้ำทะเลมันกำลังลดเนาะทุกคนเนาะตอนนี้น้ำทะเลกำลังลด โอ้วิว วิวโคตรดีเลยแหละ เฮ้ยพี่น้อง ปลาตีนปลาตีน เห็นบ่ปลาตีนเดี๋ยวสิสู้ให้เบิ่ง โอ้โห โอ้ ตัวใหญ่เลย
สวัสดีครับพี่ เย้พี่สวัสดีครับผมถ่ายด้วยนะ
พี่ถ่ายอะไรกันครับเนี่ย
ถ่ายคลิปลง YouTube
โอ้ผมถ่ายด้วยโอ้โห
โอ้โห
อย่าอย่าไปกวนเขาอย่าไปกวนเขา
พี่ช่องชื่อช่องชื่ออะไรครับ
ชื่อช่องเหรอ เอาแล้ว
ชื่อช่องชื่ออะไรครับ
ชื่อช่องเหรอ
ช่อง
จะจะเข้าไปดูเหรอ
ไปครับ ยังก็
เอียงก่อน
ไปติดตังไปติดตัง
เลี้ยงเกาะ ไปติดตามเหรอ
ตามไม่แน่
แม่ครับ ได้ได้ได้อ้ายได้
ได้
ได้ได้ได้
ชื่อช่องอะไรอ่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อช่องเหรอ
ชื่อช่องอ่ะช่องอ่ะ
แอร์แอร์น้อย
แอน้อย
คนบ้านไหนนี่
คนคนอีสาน
ผมผมคนสระแก้วพี่
คำสาแก้วโอ้
แม่นับ
ใกล้ๆกันใกล้ๆกันนี่คนร้อยเอ็ด
เอฟ ซี เอฟ ซี
เอฟ ซี เฮ้ยมี เอฟ ซี ด้วย โอเคทุกคนตอนนี้เรา มายัง สวนสาธารณะจังหวัดชลบุรีเนาะ อยู่ข้างหลังกับซิมี มีคอนเสิร์ตเนาะมือแรกมีคอนเสิร์ต เดี๋ยวสิพาย่างเบิงอ่ารอบๆแถวนี้เนาะแบบ บรรยากาศแบบโคตรดีเลยเนาะแบบโคตรงามเลยนะ ไฟโคตรไล่เลย บรรยากาศดีเดี๋ยวสิพาทุกคนย่างไปฟังนี่ไป เอาเบิ่งมังกร